ตอนนี้บังยามาอยู่ที่อำเภอไผ่พยานะครับ มาทำธุระแถวนี้ชาวบ้านแจ้งมาว่ามีงูจงอาง กำลังกินงูอยู่หน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่ง ปัญหาคือว่าไม่ได้มากับโอเว่น ไม่ได้มา กับผู้ช่วยนะครับ วันนี้ ก็ ต้องไปลุ้นดูนะพี่นะเดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่งต้องไปลุ้นดูว่าเราไปเจออะไรกัน โอเค เดี๋ยวอดใจรอ โอเคอ่ะ ไปดูกัน ว่าเราจะไปเจออะไร ครับผม สวัสดีครับ ตันตี้เลยมาตุระแถวนี้พอดี
ปล่อยให้เขาได้นะมันกินหมูนู่นนะ
เดี๋ยวนะ
อยู่ตรงนั้นพอดี
อ๋อ
เอาปล่อยให้ปีเลย
กินงูกินงูโอเคโอเคโอเค
เอาปล่อยให้เขาไปเลย
โอ้ย
จะไปเพ่งให้เขาได้ก็เพ่งเองเลยเขาตาลายก็
เห็นแล้ว กำลังกิน มาเจอจงอางกำลังกินงูเห่า อย่างใหญ่ตัวนี้ ปัญหามันคือว่าบางยามาคนเดียว นะครับ นี่งูใหญ่ ก็ต้องระวังสุดๆตัวนี้จงอางเพศผู้ ความยาวก็น่าจะ4 เมตร ใหญ่ นะครับตัวนี้ตัวใหญ่ มาคนเดียว
มาคนเดียว
ก็ถือว่า
ไม่มีลูกมือไม่มีคนช่วยนะ
ต้องคิด
วัวอันหัวอัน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 
อันใกล้เจอพึ่งตุ้งได้มั้งอ่ะ ใกล้พึ่งตุ้งนะตุ้งได้ไหม
ตุ้ง
ตุ้งนี่
เป็นจะวัวมันก่อนนะ
มาจากวัวแต่จากวัวเนี่ย เดี๋ยวพึ่งตุ้งไอ้ตีนะ เดี๋ยวพึ่งตุ้งตีนะ
เล่อยู่ จับแล้วจับแล้ว
ปล่อยลูก
นั่นไงเขาเล่ก่อน
ปล่อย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 
มันไม่ได้
เอาอะไรกันน่ะ
กำลังกินงูเห่า
มันกินหัว
นี่ ชัดๆว่ากินงูเห่า นี่ งูเห่าเขาไซส์ใหญ่ นะครับงูเห่าเขาไซส์ใหญ่ กำลังกิน แต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้เขากินเสร็จก่อนนี้ก็มาจับจงอางก็จะตกใจนะครับตกใจแล้วเขาก็จะอ้วกปกติ นะ
บอกแล้วแต่นี่ว่า
เอาไปบนถนนดีกว่าไป อ่ะไปกลับไปบนถนน อ่ะเต็มถนนเลย ไก่โคนไก่โคน
มันตายเลยไหมเป็นไง
อุ้ยตายแล้วครับตายแล้วห้องตายแล้ว โอเค ใส่อ้วนเลย
ไม่เป็นไรอย่างนี้ อันนั้นเราบอกว่าตู้มันขาผู้มึงลาดำไม่ขาผู้ไม่
ไอ้นั่นตายเลยนะ ไอ้ตัวนี้อะไรนะ
ตายเดียว แล้วว่ามัน
โอ้ยังขึ้นเลยอีกครบอะไรตอนนี้
ไม่ตายที่ว่าไม่ตายที่เองหัวไม่ตายที่นะ
ไม่ตายตีอันนะดูอยู่เลย
เออมันจะรับไป
มันแก่ตายเลยแต่มันยังไม่ตายดี
นึ่งงูก็จับนึ่งงูได้ก็งูเลยนึง ได้ก็
อ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> โอเค ถือว่าวันนี้
ภารกิจ
โชคดีที่บางยาผ่านมาใกล้ๆพอดีทางนี้นะครับก็ถือว่ามาช่วยชาวบ้านที่นี่นะครับนำตัวนี้ ไปปล่อยไกลๆนะครับปล่อยไกลๆห่างจากชุมชนไกลๆอันนี้มันเป็นพื้นที่หมู่บ้านอันตรายต่อคนที่อยู่ที่นี่ทั้งที่ทำงานในสวนและก็ที่บ้านด้วยนะครับช่วงนี้เหมือนที่บางยาบอกนะครับว่าเริ่มเข้า
สู่ธรรมชาติ
ช่วงฤดูจงอาง ออกมาหากินในหมู่บ้านเพื่อจะรอหาคู่ผสมพันธุ์
วิ่งโดดเดียวเดียวได้อยู่
นะโอเคก็ตัวนี้ใหญ่ใช้ได้3 เมตรกว่าๆนะครับดูแล้วก็3 เมตรกว่าๆสำเร็จ
แต่อันลูกป้าพาไป ไหนอะนะโอ้ย
ถือว่าเรามาช่วยเหลือกันสำเร็จบอกกันทุกครั้งนะครับบอกกันทุกคลิปว่าไปได้ไปช่วยได้ช่วยที่ไหนเดือดร้อนโทรมาหาบางยาฝากกดไลค์กดแชร์กันไปนะพี่นะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ